สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะคะ
จ้า
ค่ะจากไหนอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่สัตหีบค่ะ
อ๋ออยู่สัตหีบใช่ไหมคะเห็นเห็นเห็นพิมพ์เบอร์มานี่มีเลขอะไรเมาส์มอยไหม
ค่ะ หนู เลขเหรอคะ หนูชอบเจ็ดนะคะ
หรอ แล้วได้ไป
ค่ะ
ได้ไปแสวงหาเลขเลิกไปทำบุญอะไรที่ไหนไหม
ได้ไปค่ะ ไปนครนายกมาค่ะ
ไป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 ที่ไหนมาคะนครนายก
อ่า ไป วัด วัดอะไรนะที่ดังๆอ่ะ ไปมาอยู่ค่ะ เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
อ๋อโอเคสรุปชื่อวัดดังเนาะวัดดัง
ใช่จ้ะ
อืมได้ไปไปทำอะไรมาคะ เขย่าเซียมซีหรือไปอะไรเอ่ย
ไป
ไปได้เลขมายังไง
ไม่ได้ขย ไม่ได้เขย่าค่ะ พอดีไปถ่ายรูปมาแล้วเขาให้เลข number มาหกสองเจ็ดค่ะ
หกสองเจ็ดใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเอฟเผื่อแบบใครชอบก็ตามเนาะ หกสองเจ็ดอ๋อเป็นเลข
ค่ะ
number ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือยัง
เอ่อ ยังไม่ได้ซื้อค่ะ
อ้าวทำไมไม่ซื้อหรือถูกรางวัลที่หนึ่งเสียดายนะ
มันหา มันหาไม่มีก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อใหม่นี้
อ๋อ โอเคหกสองเจ็ดนะจ๊ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
จ้า ชื่อน้ำทิพย์จ้า
อ๋อชื่อน้ำทิพย์โอ้ชื่อเลิศมากเลยอะโอเคหกสองเจ็ดขอบคุณพี่น้ำทิพย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เออ ก็ถามอยู่ว่ายังไงเราติดกินก็อย่างเงี้ยเห็นแล้วเกดไม่ดีอะ <laughs> เล่นตามฉันอีกก็เลิศ เอออะ โอ้ยเกลียดโทรนะไม่ได้เติมตังค์นะ เออใครใจดีเติมตังค์ให้หน่อยตังค์หมดเนาะเออรอเล่นรอเล่น อ่ะ <laughs> รอเล่นนะคะท่านค่ะ อะไรหรอ รอเล่นนะคะหนูแซวเล่นนะเฉยๆอ่ะ จี้สาลิการอเรือหกนะใครรับเอฟได้เลยจี้สาลิกาเดี๋ยวจะไปจุดอ่ะสรุปเอานี้นะธูป เดี๋ยวเตรียมจุดเลย สิบเอ็ดโมงเจอกันลงให้ในกลุ่มนะจ๊ะเช้านี้วันนี้วันที่สิบห้าแล้วจ้ะต้องตื่นแล้วนะคะต้องตื่นแล้วเออ เออ เออ ก็จะจุดอะทำไมอะ ก็จะจุด ทำไมหรอก็จะจุดอะ เออ มีอะไรปะ จะจุด เออ อ่ารอเรือเจ็ด ไม่อ๋อไม่มีเหรียญพ่อแก่ไม่มีค่ะไม่ได้เปิดนะมีจี้สาลิกา นะแม่นะเพจปลอมกำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยแม่หนูไปปวดมันมาเลิศนะคะ หนูให้ร้อยห้าสิบ ส่งให้ฟรีด้านหลังเป็นอ่า เป็นเทพราหู อมจันทร์ นะคะแก้ปีชงด้านหน้าเป็นองค์ท้าวเวส นะคะใครรับรหัสรหัสอะไรลูก สอเสือแปดร้อยห้าสิบบาทค้าสีนะคะค้าสี ค้าสีให้ สอเสือแปด เหรียญท้าวเวสสุวรรณ เหรียญท้าวเวสสุวรรณกลับมาบูมแล้วร้อยห้าสิบ ดูครั้งแรก F ไปสามแล้วค่ะขอบคุณแม่คุณอาคุณแม่สุวรรณีมากค่ะ สอเสือแปดค่ะ สีชมพู สีส้มแล้วก็สีม่วงคละสีนะไม่ได้สีตามที่เลือกครับเลือกสีไม่ได้นะ ตามดวงแม่ตามดวงได้สีไหนสีนั้นนะจ๊ะ จี้ลูกแก้วว้ายตายแล้วลืมจี้ลูกแก้วฉันหาจี้ลูกแก้วไม่เจออ่ะ แก้ว จี้ลูกแก้วพญานาคข้างในลูกแก้วนะคะจะลงยันแล้วก็แปะแผ่นทองตัวนี้หนุนในเรื่องของโชคลาภ ตัวนี้จะระบบ อ่าระบบดูดไหมดูดค่ะมีระบบดูดไม่ดูดแสดงว่าหมดค่ะนะหมดแล้วสอเสือแปดหมดแล้วจี้ลูกแก้วตัวนี้หนุนในเรื่องของดวงของการเสริมเสริมดวงในอาในเรื่องของโชคลาภธูปไม่มีค่ะแม่ นะคะจี้ลูกแก้วข้างในนะคะลูกแก้วจะลงยันแล้วก็แปะแผ่นทอง นะคะตัวนี้เสริมในเรื่องของดวงของกาอาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดวงโชคดวงลาภประมาณนี้นะคะ จี้ลูกแก้ว นะคะไม่ดูดแสดงว่าหมดค่ะแม่จี้ลูกแก้วใครรับหนูให้ร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันร้อยห้าสิบบาทนะคะ รหัสสอเสือสี่ สอเสือสี่นะ สอเสือสี่จี้ลูกแก้วสวยมากนะ ห้อยคอแบบเก๋ๆได้เลยจี้ลูกแก้วข้างในเป็นอ่าเป็นเป็นยันแล้วก็แปะแผ่นทองนะคะลูกแก้ว นะคะ อ่าจี้ลูกแก้วพญานาคสอเสือสี่ค่ะร้อยห้าสิบบาทกรุบกริบกรุบกริบหวานหวานนะเอาจริงแม่นานๆหนูปล่อยให้ร้อยห้าสิบแม่แม่ F ไปเลยกี่ชิ้น F ไปเถอะชิ้นเดียวหนูบอกเลยหนูก็ขาดทุนนะเอาจริงค่าส่งก็สี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าสิบบาทแล้วแล้วก็มันจะมีบางบางพื้นที่ตอนนี้ขนส่ง ไม่ส่ง ก็คือจะเป็นเขตที่น้ำท่วม แต่หนูก็ส่งเคอรี่ให้คือปกติหนูส่งแฟดไงแล้วแฟดเขาไม่ส่ง บางพื้นที่เขาไม่ส่งเพราะว่าน้ำท่วม นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวได้ของแน่นอน นะคะ สอเสือสี่ค่ะ นะคะอยากได้เบี้ยแก้เบี้ยแก้หมดแล้วแม่ หมดแล้วจ้าหมดแล้ว อ่า ใครอยากเข้ากลุ่ม vip add ไลน์ด้านล่าง นะคะ ซื้อของ ซี เอฟ สินค้าเช่าวัตถุมงคลอีกเรื่องหนึ่งนะคะ กำไรรหัสอะไรกำไรอะไรกำไรสิบสองนักษัตรสอเสือสามค่ะร้อยห้าสิบ สอเสือสาม ค้าขายดีบูชาอันไหนคะ เป็นผู้หญิงใช่ไหมอันไหนคะค้าขายเหรอ ถ้าค้าขายแม่อยากให้บูชาองค์พระพิฆเนศนะถ้าหนูมีงบหนูมีอะไรหนูไปบูชานะ องค์พระพิฆเนศสวยๆก็ได้มาสักองค์หนึ่งองค์แบบ ประมาณเนี้ยอ่ะประมาณเนี้ยแหละ นะเออลองถ้าหนูมีงบหนูไปหาซื้อได้ นะที่ไหนก็ได้ไม่ต้องจำเป็นที่ร้านเจก็ได้ถ้าหนูอยากค้าขายดีนะลูกนะแม่แนะนำอยากให้หนูลองเปิดใจบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศดูนะลูกนะ เลิศ อ่ะอ่ะโอเค ปิดไลฟ์เนาะ ปิดไลฟ์นะโอเค เออโอเคจ้าโอเจรออยู่ในกลุ่มเลยจ้าจ้าโอเคจ้าแม่จุดวันไหนจุดตอนนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะจุดเลยค่ะโอเคจ้า